สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่สักแป๊บหนึ่งได้ปะ ได้ยินเสียงปะ
คนสวย พรุ่งนี้เราสอบแล้วขอกำลังใจหน่อย สู้ๆค่ะ สู้ๆทำได้แน่นอน นะโอ๊ย
เอา เอาแว่นคาดไปเพราะว่าเมื่อกี้เรามัดจุกมาแล้ว
อะไรนะ
มันไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามัดจุกที่ผมไงแล้วมันไม่ได้อะ คือมีประสาท
เด็กเนิร์ดที่นอนดึก แกฉันเป็นเด็กเนิร์ดอะรู้ดิ
แล้วคือฉันทันแว่นอีกคือฉันเป็นเด็กเที่ยวเหรอ
ฉันเป็นเด็กเนิร์ดดูสิ
โอเคฉันเป็นเด็กเที่ยวจบ
ฉันเป็นเด็กเนิร์ดด้วย โอ้ย
ฉันไปบาดคิวมาเท่ปะ
อุ้ยทุกคนกันดั้มไปบ่ายคิวมา ทุกคนดูสิ คือถ้าสวยกดหนึ่ง สวยกับเท่อะ
ถ้าหลอกกดสอง
คือไม่ คือเธอแซบอะเอาจริงๆ คือเธอแซบอะ
เฮ้ยแซ่บแต่ไม่มีคนจีบว่ะงง
มาทันไหมทันค่ะ เอ้ยมีคนบอกหล่อ
จะมาได้ทันอะไร โอ้ my god
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายขอกำลังใจหน่อย สู้ๆครับสู้ๆทุกคน ปินสอบเสร็จแล้ว เย้ เย้ หล่อ มีคนบอกหล่อ เธอหายไปไหนแล้ว
ฉันเก็บของแป๊บนึงฉันทำของตก
กอดอกับปิ่นอายุเท่าไหร่กันเบ๋อกอดออายุ15มาเป็นสาวล้อมวง ไม่ใช่ขอโทษค่ะ กอดออายุ20ใช่ปะ20ปะ หายไปแล้ว กอดอหายไปแล้วทุกคน
อายุ 19
น่าจะใช่
อายุ10แล้ว เดือน
19 19เป็นอายุ 17ครับ
เดือนห้า 20แล้ว โอ้ยไอ้ทำต่างหูตกไปไหน
เธอไม่เปิดกล้องมาคุยกับฉัน
แป๊บนึง ฉันเปิดอยู่
วันที่12จะสอบแกดแพดแล้วไม่พร้อม สู้ๆค่ะทุกคน ใส่กระโปรงใช่วับวับแวมแวม
สู้ๆนะทุกคน
มีคนเรียกใคร
เจฟ
พี่เจล สวัสดีค่ะ
พี่เจลมาเหรอสวัสดีครับพี่เจล
สวัสดีค่ะ คือ หนูจะบอกว่า หนูเป็น FC เลยค่ะ
เออพี่อิงหนึ
<laughs> อยู่โรงเรียน่อะไรคะ
ง
ปิ่นอยู่โรงเรียนศึกษานารีค่ะ
ศึกษานารีหนึ่ง
กร19เป็น17
ใช่
พี่วินคิดจะเล่นทวิตไหมคะ อยากให้วินเปิดไหม ปิ่นไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือปิ่นแบบ
หาพี่เฟิร์น หาพี่เฟิร์น
ใช่ต้องถาม ปิ่นก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของกันดั้มเปิดไว้อยู่แล้วไง
ใช่ของกันดั้มมีอยู่แล้วแต่ว่าแบบ ปิ่นแบบ ไม่ได้แบบเล่นบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ อืม
เย้
เปิดเลยเหรอเอาเลยเหรอจริงเหรอคะ
ดู ฉันเกลียดอ่ะ
เป็นอะไรกดด้วย
ฉันเกลียดอ่ะ ฉันไม่ชอบเลยปิ่น
อืม ขนตาวันนี้ไม่ค่อยปังเลยอ่ะใช้ฟิลเตอร์แทนแล้วกันนะ
เออปกติปิ่นก็คือนี่แล้วคนฉายาขนตาปัง
วันนี้ไม่ได้ปัดขนาดนั้น
แกยังไม่ได้ล้างหน้าอีกเหรอ
อายุเท่าไหร่ อายุ17ค่ะ
ปิ่นแนะนำคอนซีลเลอร์ฟิกมี่ครับพูดได้เลย
เสื้อสีดำตัวล่าสุดในไอจีของ เสื้อสีดำตัวล่าสุดในไอจี โพสต์ไหนอ่ะ โพสต์ไหนคะโพสต์ไหนอ่ะ
อยู่โพสรูปเหรอ
โพสต์ไหนอ่ะเสื้อสีดำแป๊บนึงนะ ไอที่มันเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ นี่ก็โหลดทวิตมาเพื่อ LAZiCON โดยเฉพาะ อุ้ย คือปิ่นจะบอกว่า ปิ่นก็ดูเหมือนกันนะ LAZiCON อะ คนชื่อกันดั้มเก่งอ่ะ
จริงทุกคนวันแรกที่ปิ่นเจอเราปิ่นทักว่ารู้จักเราแบบเราเฮ้อ
ใช่เราเคยเห็นกันดั้มใน Last Icon ด้วย
แต่ว่ารู้จักแต่ดูเราจ้า
แล้วก็แบบ ทุกๆคนใน Last คือเก่งมีความสามารถ มีความสามารถจริง
หรอ
ๆเพิ่งจริงจริง
แล้วใช้คำว่าหนอ คือตอนนี้หาของไม่
โพสต์ที่สามอันล่าสุดแป๊บนึงนะคะ
อันนี้ก็คือไลฟ์รวมคนเหงานะครับทุกคน
ปิน ใช่ไลฟ์รวมคนเหงามีใครอยากเข้ามาไหม ก็รอสวยอ่ะ
ใช่เอ้ยขอบคุณครับ ใช่เหรอ
โพสต์ที่สามอันล่าสุด อ๋อ ของไอ้นี่ค่ะ ของ With It ค่ะ with.it ของร้านชื่อ With It ค่ะ ใช่ สวยค่ะ สวยสวยสวย นี่ค่ะ ร้านชื่อว่า With It Store ค่ะ
It is store
Yeah ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
store
ก็เราเลือกกระเพราเอาเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ครับ
เลือกกระเพราเท่าไหร่ เธอสวยอ่ะ
เอาแพนด้าให้ได้ก่อนแล้วเนี่ยกดแพนด้าไม่ทันยังนอนอยู่เลย
ขอแคปหน้าจอโพสสามท่าได้ไหมคะ <laughs> เริ่มเลย
ได้ปะ ท่านี้ได้ปะ
เริ่มเลย เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยค่ะครับเลยเหรอ
อืม แกคือแบบฉันติดเพลงนี้มากของพี่พี่เขาชื่อแพรวปะ
ใครคนไหน
ที่ในค่ายคิดโดศิลปินคนแรก
แพรวา
ชอบมาก เพื่อนกับแฟนเพลงดีมาก
ชื่อแพรวา แพรวาโอ้โหแพรวาเก่ง
ทุกคนอย่าลืมไปฟัง
ร้องเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
เพลงดีมาก
เพื่อนกับแฟนอะไรนะ เธอจะเลือกเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนกับแฟนเธอคงเลือกเธอใช่ไหม
อย่าลืมไปฟังนะคะทุกคนเพลงชื่อว่าเพื่อนกับแฟนของค่าย
สักอย่างหนึ่ง
Kiddo Record
ใช่ครับทุกคนดีมากกันนั่งฟังแบบทุกวันเลยช่วงเนี้ย
เพื่อนกับแฟนเพื่อนกับแฟน
เราชอบแบบว่ามันเป็นร็อกอะใช่ปะ
พาแวร์แพรวาใช่ใช่แพรวา
เราอ่านว่าแพรวเลยตอนแรก
แพรวา แล้วก็มีอีกหลายคนเลยในค่ายใหม่อ่ะ
จริงครับทุกคน
ในค่ายใหม่อ่ะ
ตามด้วยนะครับ
จริง
อุ้ยพี่พิมพ์มาสวัสดีครับ
พี่พิมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครไม่รู้เข้ามา
สวยมาก วันที่ทูตี้โทตี้อ่ะสวยมาก
กดชวนให้หมดเลย แบบ MV ก็สวยนะแบบของแพรวา
เฮ้ยเราชอบแบบ mood ใน MV เพราะว่ามัน
มันดูมูดแบบ
แบบดีอะ old school เอ้ยพี่พิมพ์มา
ฉันยังไม่อาบน้ำ
เลย
โอ้ยแค่นี้ก็คือสวยที่สุดในใจของปิ่น
สวยมากวันนั้นอ่ะ
โอเค เข้ามาเพื่อแบบต้องอวยกันเองจบ
สวยที่สุดแล้วคือไม่ไหว
จบ คนละทวีเวอร์
หนูไม่ไหวหนูจะวุ
เธอสวยมากพี่พิมพ์มาแบบ
ฉันยังไม่
จริงค่ะจริง
แล้วไม่เจอกันลงกันเลย
จริงค่ะจริง
เดี๋ยวก็ได้จงได้เจอปะพี่สาว
เด็กเออ
ก็จงก็เจอโอ๊ยกัน
คือหนูรอดูแล้วอะคือหนูแบบคิดว่ามันต้องดีมาก
เอางี้นะเดี๋ยวเอางี้นะยังไม่ซ้อมค่ะพรุ่งนี้จะไปซ้อม
ๆอุ้ยหนูก็เหมือนกัน
อุ้ย อยากไปแบบ มาส่งมาซ้อมอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ก็มงก็มาแต่ว่าพรุ่งนี้พิกซี่กับแบมซ้อม
ไม่น่าจะคงจะทันแล้ว
เออไม่น่าจะทันแล้วล่ะ
ไม่น่าจะทันแล้วนะ
อุ้ย
อืม
งานมันเยอะอีกแล้วเหรอ
เอออุ๊ยอิงโกมา
อิงกงอิงโกบมาดงมาดูอ่ะ
อุ๊ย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  ไหนไหน
แต่อยากดูนะ
อย่าเพิ่งอยากดูอย่าเพิ่งคาดหวังเนาะ
อยากดูเหมือนกัน
อยากดูอ่ะอุ้ยอิงโกอิงโก
ว่ายังงงว่ายังไง
อิงกง พี่อีโกสวัสดีค่ะ
พี่คิดถึงหนูจัง
คือจะบอกว่า
อยากลงอยากดู
สวยมากอ่ะ พี่พิมสวยมากพี่อิงโกก็สวยพี่มาเบลก็สวยไอ้นั่นน่ะ
อ่ะ
อยากเอฟเล็บพูดแค่นี้
โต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 ตี้อ่ะ
ขอเล็บได้ไหม
เล็บ
สวยที่สุดใน
อยากได้
เป็นแบบนี้
โลก
อุ้ยฟิลเตอร์หลุด เอาหงเอาห่วงมาดงมาดูฮัลโหล
โอ้ยจริงคงจริงปะ
เยียเยีย
พี่กันนั่งทำเล็บมาใหม่เหรอ อยู่เล็บเดิม
ยูมันคือเล็บเดิมนะ
อุ๊ยเล็บเขาทรงเขาสวยนะ
ไม่มีอ่ะ
อยากไปทำเล็บอ่ะ
แต่นี่เป็นลุคแบบว่าหวานอมเปรี้ยวอมแซ่บอมเท่นะ
ฮะอะไรนะ
ฮะ
หลายอม
หวานอมเปรี้ยวอมแซ่บอมเท่ก็เป็นแบบทำเล็บบากคิ้วใส่ต่างหู
อะไรนะ
แล้วก็หน้าสวยเอา
ก็คือบากคิ้วด้วยไงแล้วทำเล็บอีกแล้วก็หูจอหูอีก ก็
พี่
อุ้ยน้อง
คือ
มารู้ตำนาน
ไดมอนด์
เล็บมาเบลหลุดยังพี่มาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะทุกคน
จริงเหรออยากฟังอ่ะเล่าให้ฟังได้ไหมพี่พิมพ์
คือตอนนั้นพี่
อุ้ยอุ้ยหนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่ใน
ไม่คือ
TikTok หนูเลื่อนผ่าน
เออแบบไม่ตอนนั้นอะตกใจกันหมดเพราะว่าเหมือนแบบชอบพี่ทรินิตี้ไงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็วิ่งเพราะว่าจะต้องขึ้น stage แล้วแล้วเล็บมิ้นก็หลุดแล้วพี่ปอเช่ก็เป็นคนเก็บแล้วพี่มังอะเดินหลังสุดเขาก็เลยยื่นให้พี่มัง
เล็บครับ
เออ
พิกซี่คือตำนานเล็บหลุดนะวันเกิดพี่มิวพี่มิวก็เก็บเล็บให้นี่ ในไลฟ์เลย
เออ
โอ้ย
เล็บ
สงสัยงานต่อไปต้องเป็นหนูแล้วแหละ
จริงอิงโกะ
อุ้ย
อุ้ยแล้วใครจะเก็บเล็บอ่ะ
หนูอะเล็บหนูแน่นสุดละ
อุ้ยแล้วใครจะเป็นคนเก็บได้อ่ะ
นั่นน่ะสินะ
แล้วใครเป็นคนเก็บได้อ่ะ
ขอไปงานใหญ่ๆกัน
อ๋อเป็นพี่โดม พี่โดม
เลยเผลอ
พี่โดมเก็บได้
เดี๋ยวพี่เก็บให้หนูเอง
พี่โดม
โอ้ยพี่พิมพ์
ไม่แล้วถ้าพี่พิมพ์เก็บได้อิงโกะก็จะดึงเรื่อยๆอ่ะแบบ
จริงจริง
แล้วก็หลุดอีกดึงอีกหลุดอีก
งอนงอน
จะเดินหนูจะเดินไปหย่อนตรงนั้นน่ะ
เรื่อยๆงานหน้าบอกพี่สไตลิสต์นะบอกว่าติดกาวไม่ต้องแน่นนะคะ ติดกาวแบบไม่
รอคนเก็บ
จริง
ต้องแน่นนะ
ได้ รอคนเก็บได้ค่ะ รอตำนาน <laughs> ตำนานมาก
เราตำนานเล็บต่อไป
ผมจะไปอาบน้ำแล้วครับน้องๆเข้ามาทักทงทักทายเฉยๆ
จริง
อุ้
อุ้ย
คงจริง
ย
สาว
พรุ่งนี้ฉันจะต้อง
พี่คงคิดถึงเลย
รอตำนานที่โหเล็บหลุด
ชูที่
สู้ๆครับ
ไหนบอกไปทำการบ้าน
เราทำอยู่อาหงอาหวง
พิกซี่แมสพอเล็บหลุด
แรงอยู่นะเศร้าอยู่นะ
แต่จริงๆพิกซี่แมสมาอยู่แล้วนะทุกคน
ไม่จริง
พิกซี่แมสมาตลอด
ไม่พิกซี่คือทำอะไรก็ mass อันนี้พูดจริงๆคือ
เออสาธุละ
พูดเลย แค่พิกซี่กินยำ
ไม่มีไม่ mass นะบอกเลยพิกซี่
ก็แมส
ใช่
ไปแล้วครับน้องๆเจอกันพรุ่งเจอกันวันเสาร์
พิกซี่กินมะม่วงก็แมสทุกคน
โอเคค่ะ
โอ้ยอยากดูโชว์แล้ว
บ๊ายบายค่ะ
อยากดูแล้วสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
หมายถึงบอกตัวเองอะให้สู้
จริงพี่สาว
ๆจริง
ยังไงอิงโกอิงโก
ว่ายังงงว่ายังไง
วันนั้นส่งวันนั้นสวยมากมากมายมาย
จริงจริงจริงคือพี่ยังโกะสวยแบบตุยเย่
แกตอนที่เดินโฮมอ่ะ
ไอ้กด
นี่เห็นแบบพิงซี่แบบ
คือสวยอะสวยแบบเกินต้าน
ไม่ผิดหวัง
เขินละ ชมขนาดนี้ก็เขินละ
ไม่คือสวยทุกคนอะ หนูจะวูบ
จริง หายใจไม่ออกอ่ะพูดแค่นี้
มัน
หนูรู้สึกแบบ หายใจติดขัด
เออเอาอีก
<laughs>
อยากพุ่งเข้าไปในจอ iPad อะแล้วบอกว่าจะตะโกนต่อหน้าสวยเนี้ย
โอ้
ไม่คือ สวยแบบตะโกนอะ ตะโกนว่าสวยอะ
อืมแบบตะโกน เฮ้ยพี่อาร์ตี้
Happy birthday to
Happy birthday
เออ
Happy birthday to you Happy birthday
birthday to you Happy birthday
Happy มี vocal ไหนขอแบบ Happy birthday หน่อย
ถูกถูกต้องให้พี่ไม่ได้แบบเป็นหัวข้อแล้วเลย
เร็วอิงโก
Happy birthday
โอเค
to you
โอเคไม่ผิดหวังเลิศ Happy birthday นะครับพี่ตี้
อ่ะ ไปเบอร์เลยครับ
เขายังดูเราอยู่ปะอุ้ยเขาเข้ามาแป๊บเดียวแล้วเขาก็ไปแล้วอะ
อ่ะเขาตัวแรงอยู่นะ
งง
จริง
งงอ่ะ
เขาไปซื้อตัวแรงเหรอ
รีวิวแอดไลน์
น้องปิ่นเป็นน้องอิงโกอีก
พี่รีวิวแอดลาสรีวิวแอดลาสหน่อยอิงโกรีวิวแอดลาสหน่อย
น่า สูงมาก สูงกันมาก
จริงเหรอ
ใช่ perform ดีด้วย
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
เก่งจริง
คือพี่ป๊อปเก่งอ่ะ
แอดลาสดีมากครับทุกคน
ใครเหรอ
เอา
คนไหน
ฉันบอกว่า ฉันบอกว่าแอดลาสคีบงคีบง
อ๋อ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 
โอเค
แต่ชุดพี่ตี้โปมาก
จริงคือเขาแซ่บอ่ะ
เป็นแบบโป๊ะ
แกแต่นี่ไม่คิดว่าจะโปขนาดนั้นแต่แบบเห็นในจอนี่แบบ โปมาก
ไม่แต่ก็มีเสื้อคลุมนะแต่ก็แซ่บอยู่
เออแซ่บอยู่นะ
เออจริง เจอแน่
มีคน แดงสูทแดงกันดั้มสูทแดง
ใช่พี่อาร์ตี้ไงพี่อาร์ตี้ใส่สูทแดง ใช่ไหมใช่ไหมอิงโกะพี่อาร์ตี้ใส่สูทแดงใช่ไหม
น่าใช่นะ
โอ้อิงโกะไม่ช่วยเลย
นะ
ถ้าใส่สูทแดงอ่ะ
จะนั่งกี่บงคนหยุดหยุดหยุด
โอ้ยหนูตามไม่ทันอ่ะ
แต่ชอบชุดพิตตี้นะมันมีความแบบยูนิเซ็กอะ
ใช่
จริง
แซบเขาแซบคนคนเนี้ย
คือบอกเลยว่า อยากได้เล็บเพื่อนนี้ <laughs> อยากได้เล็บ ถ้าเดบิวต์ขอเล็บแบบนี้ได้ไหมเล็บแบบทุกคนรวมกันในนิ้วเราอะ
เล็บใคร อ๋อ
ถ้าเดบิวต์เราขอเล็บได้ไหม
เธอต้อง เราต้องไม่คาดหวัง ไม่เราต้องคาดหวัง
อันนี้เล็บเราต้องคาดหวัง
ไม่แต่ว่า คือถ้าเธอสวยอะ แต่งอะไรก็สวย อย่างเช่นอะไรพิกซี่
ถูก ถูกเลยปิ่น
แกหรือเปล่าปิ่นแกหรือเปล่า
อันเนี้ย อันเนี้ยแบบพิกซี่วงแบมหรือว่าอะไรเงี้ยคือทำอะไรก็แบบ
อืม
แหมก็สวยอะ บอกตรง
จริงแก พิซซี่แค่เดินออกมาแล้วทำแค่ สวยแบบแค่เดินมา
พิกซี่
แค่เดิน
อะโอ๊ะ
ทำไงนะทำไงนะ
เดินแล้วพูดคำว่า อะไรนะ
ทำไงนะทำปากไงนะ
สวย อ่ะอ่ะลองทำ ทุกคนในนี้เป็นพยาน เฮ้ยสวย คือปากกระจับ
ปากแบบ
อืมเป็น feel แบบว่า พี่ช่างแต่งหน้าต้องเป็นขอบปากให้แบบเป็น ombre เพราะว่าปากน้องแบบเล็กเกินกระจับเกินอ่ะ
เฮ้ยไม่ขายสวยแล้วเหรอ ทำไม
งงอ่ะ คืออยากจะบอกอิงโกะว่า
ฮะ
ขอยืมถุงมือได้ไหมเอางงวะ
ฮะ
ไม่พี่อิงโกะหนูจะบอกว่าสัปดาห์นี้คือคุณกันดั้มเขา
ชุดธรรมดาแล้วแกฉันกลับไปชุดธรรมดาแล้วฉัน
เขาเขาเลิศเหรอ
คือ
กลับไป
อาทิตย์นี้
เขาแบบ
ชุดธรรมดาแล้ว
เขาได้เพลงอะไร
ว่าคือทุกคนรอดูเลย
เฮ้ยแก พี่อาร์ตี้แรงมาก ซ้อมโชว์เคสยังพวกกระจอกอุ้ย
อุ้ยเขา กระจอก
ไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ
อยู่ปัดโนติลงมาแล้วก็ปัดขึ้นไป
พี่อาร์ตี้บอกว่า โตเกตยังพวกกระจอกเขาพูดอย่างนี้
ครึ่งหนึ่ง
โอ้โห อย่านะอย่านะ
คื
อย่ามายกอย่ามาแกล้งห้องซ้อม
อ มันแหละ
ตอนแรกจะใส่ขายาว ใส่ขาสั้นแล้วกัน
ขาสั้นแล้วใส่อะไรอีก
ใส่บูท
เอ
อุ้ย
อดู บอกแล้วบอกแล้วสัปดาห์เนี้ยคือทุก
อ๋อ
อ๋อกลับไปใส่ขายาวเหมือนเดิมอายไม่กล้า
คนต้อง ทำใส่บูท
แกใส่บูทแต่เป็นขายาวอีกทีหนึ่งอะ
บอกเลยว่าปังปุริเย่
แกเดี๋ยวฉันได้เพลงสูงอีกแล้วอ่ะ
กันน้ำได้
สูงสูงตามคนสูงไง
ฮะ ฮะ
สูงตามส่วนสูง
ฮะ
ทำได้
ใครเนี่ย
เอาแล้วพี่ตี้ถึงบ้านแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
Happy
คือ
Birthday
birthday to you
to
ทู
you.
Happy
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 birthday to you
birthday to you. Happy
Happy birthday
Happy
birthday,
birthday
birthday, birthday to you.
Happy
Happy birthday to
birthday
to
you. Happy birthday to
you
you.
ขอให้พี่ตี้เลิกปากแจ๋วนะครับแล้วก็เลิกท้าทายคนอื่นนะคะผม
ปวดหัวว่ะ
โอ้ย
นะ
ว่าคนอื่นว่าเขากระจอก
โอ้ย
เป็นเรื่อง
ขอให้พี่ตี้เลิกปากแจ๋วนะครับแล้วก็เลิกเจ้าชู้เอา
โอ้ยพูดได้เหรอแม่
ไม่พูดได้หรอแม่
เฮ้ยพูดได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่าพูดออกมาแล้ว
จริงแม่
โอ้
เออเดี๋ยว
โอ้ย
ย
เฮ้ยพี่เป็นต่อ
ทำไมาเป็นรู้ดีนะกันดั้ม
อ่า อ่ะ
พี่จี๊บสวัสดีค่ะ
อืม
พี่จี๊บสวัสดี
พี่จี๊บ
ที่สวัสดี
ครับแค่นี้คือพี่ตี้สองปะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมไปค่ายผมไม่เจอพี่จี๊บ
ก็บาทคิว
อันนี้คืออ้อนเหรอ
พี่จี๊บอยากเจอเปล่า
ใช่
พี่จี๊บอยากเจอเธอหรือเปล่า
เออเขาอยากจะตาม
พี่จี๊บบอกให้ไปหาพี่จี๊บที่ค่าย แล้วกันดั้มเป็นไรคิ้วเป็นไรอะ เขาเลิกแล้วนะแฟชั่นคิ้วบากอะเขาเลิกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ป่าบูลลี่ เพื่อนฉัน
อ๋อทำแล้วมันไม่เข้ากับหน้าก็เลยอิจฉาคนที่เขาทำแล้วมันเข้า
โอ้ย
หุยแรงอ่ะ
โอ้โห
สวนเหรอ เป็นเด็กสวนเหรอ
ก็อย่าเล่นก่อนบอกแค่นี้นี่อยู่นิ่งๆแล้วนะถ้าเริ่มก่อนก็จะเริ่มมาเริ่มมาเริ่มกลับ
โชว์เคสเพลงอะไรกันอะ
อะไรเนี่ยเข้ามาดูคนทะเลาะกันอะไรเนี่ย
ต่อกัน
อิงโกะช่วยดิเทียมพาปะเนี่ย
พี่ตี้พรุ่งนี้ไปซ้อมใช่ไหม
อะไรนะ
พรุ่งนี้เจอกัน
ได้ เดี๋ยวเค้กไปให้นะพี่ตี้
ยังไม่ได้
โอ้ย
ยังไม่ได้ฟังเพลงด้วยซ้
โอ้ย ทำไม
อาร์ตี้พี่เป็นต่อบอกว่าอาร์
ไม่ตั้งใจโชว์เคสเลยอะ
ำอาย
ตี้หยุดบูบี้ลูกฉัน
โอ้ยโอ้ย
เอาพี่จี๊บแรงกว่าเดิมมาก
อ่านเป็นพี่จี๊บยังอ่านเป็นพี่จี๊บ
พี่จี๊บ
โอ้โห
ยัง
อยากเจออะ
ขอบคุณมากครับพี่จี๊บ
โอเคพี่จี๊บได้เลยครับพี่จี๊บ
แรง
แล้วพี่จี๊บอยากเจอหนูไหมคะ
หนูว่ามันก็แรงอยู่
เพื่อนกับแฟนเธอคงเลือกเพื่อนใช่ร้องไห้นะ
เพื่อนกับแฟน เธอคงเลือกเพื่อนใช่ไหม
ใช่ไหมพี่ตี้
พี่จี๊บโทรศัพท์ผมจะพังแล้วพี่จี๊บ
โอ
อีก3 วินาทีเท่านั้น
้
10 9
โอ้โห
8
อิงโกตาโตนะเนี่ย
โทรศัพท์หรือว่าระเบิดอ่ะ
ฮะ
ยิ่งเดี๋ยวนี้อิงโกตาโต
จริงก็จริงนี่
สเปคเลยอะผู้ชาย ผู้อะไร
อยาก
หิวเหรอ
ผู้ชายตาโตนะ
คน
หิวเหรอ เห็นไหมพี่จี๊บบอกว่าอยากเจอทุกคนพี่ตี้
จริงจริง
Happy birthday นะพี่ตี้ Happy birthday to you
ดีๆก็เป็นหรอ
Happy birthday
สามรอบแล้วนะ
ก็ในสามเราได้ขึ้นเลย
เราจะไปทำงานต่อนะเพื่อนๆ พี่ๆน้อง
ทำงานอะไรอีกก่อนเนี่ย
อิงกงอิง
ๆ
ขี้โม้
โกะมึงยังทำงานด้วยเหรอ
งานอาจารย์สั่ง
บอกอาจารย์รอได้ไหมบอกอาจารย์รอก่อนได้ไหม
คนโนคน เฮ้ยเธอเก่งอ่ะเธอสั่งอาจารย์ได้ด้วย
อุ้ยคะแนนจะไม่มีอยู่แล้ว
อืม
จริงจริงอาจารย์ได้ด้วยอะไรอ่ะงง
บอกอาจารย์รอก่อนค่ะ
คะแนนจะไม่มีแล้วค่ะ
อืม
เธอเก่งอ่ะ
รู้จักอิงโกะพิกซี่ไหมอาจารย์ บอกอาจารย์อย่างนี้
บอกจารย์
อาจารย์ถามว่ารู้จักเราได้อะไร
หนูงานยุ่งมาก
อุ้ยอาจารย์แรงมากอะ
เออ
บ๊ายบาย อุ้ยพี่โจลี
อุ้ยจอรินแมน
กรีดเสียงแห้งเลย
คือโอ้ FC ค่ะ
พี่ชีฟอย่าเป็นกันนำพอหมั่นไส้มันนั้นจีบพี่มังได้แย่มาก
ทำไมอาจารย์น่าไปจีบพี่มังทำไมอ่ะ
เออ
จีบแบบว่าผมชอบพี่นะครับ
บ๊ายบายพี่เป็นต่อ ไปละค่ะทุกคน
บายบายนะอิงโก
บ๊ายบายก็
ทำไมพี่จีบกันน้ำจีบไม่เป็นครับ ต้องให้พี่ตี้สอนครับเพราะพี่ตี้จีบบ่อย
อุ๊ย
เฮ้ย
แรงนะ เดี๋ยวนี้กันดั้มแซวแรงนะ
แค่เซลแซวแต่ก็รักเหมือนเดิมอุ้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวนะ หนูไม่อยู่เลยตรงนี้
ถามน้องปิ่นน้องปิ่นรู้ดีเรื่องเนี้ย
อุ้ย
เอ้ย พี่ตี้นอน
ดูจะออกแล้ว
พี่ตี้นอนไหมคะพี่ตี้นอนอยู่พี่ตี้เมื่อคืน
โอ้ นอนแม้ยังไง ยังไง งงอ่ะงง
เราควรนอนไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ให้พี่เป็นต่อขึ้นมาไหม
เอ้ยไหนพี่เป็นต่อจะขึ้นมาหรอ
เอ้ยเอาดีเอาดี นี่จะอวดต่างหู
พี่มาจะหยุดหัว
ต่อคือ จะบอกว่าแบบหนูเป็น FC
ไหนต่างหูพี่ตี้
FC อะ
นี่มันต่างหัวอยู่
มีเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยมากเลยอ่ะอันนี้พูดจริง
ตัวนี้ อันนี้เป็นตัว R ตัวนี้เป็นตัว T นะครับ RT นะฮะ
สวยอ่ะสวยอ่ะ
แซวเหรอ
ๆแกมีอะไรแกแซวอ่ะงง
โอ้ย
พี่เป็นต่อ
นั่นใช่พี่คนนั้นหรือเปล่าอ่ะพี่ผมเทาอ่ะ
สวัสดีจ้า และสภาพอ่ะ ฉันป่วยอยู่ทุกคน
สวยมาก
คือหนูเห็นแค่ผมอ่ะหนูก็รู้แล้วว่าแบบ
จริงแม่
หนูพูดจริง
ยังไงเอ่ย
แน่จริงพวกแกก็เอาฟิลเตอร์ออกเหมือนพี่เป็นต่อกับฉันสิ
อ่ะแป๊บหนึ่ง
ฉันใส่ฟิลเตอร์อยู่ค่ะ
อ้าว
อุ้ย เอาออกได้นะ
แต่ว่าฟิลเตอร์เห็นเท่านี้เพราะห้องมืด
ใส่บ้าง
เอาออกได้นะแต่ขอเติมลิปก่อน
น้องปิ่นใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
บอกว่าแบบหนูแบบ หนูเห็นอะคือสวยอะ
หนูเห็นเลยเหรอ
หนูเห็น คือหนูเห็น
โอ้ย
หนูเห็นเลยนะดู
หนูคือหนูไม่รู้จะพูดยังไงหนูแบบหนูรู้สึกว่าแบบโลกนี้ มันลำเอียงเกินไป
แต่พูดจริงตอนที่ผมดู ทีหนึ่งในใจของเธอผมแบบกรีดพี่เป็นต่อ
ไม่ ชื่อรายการให้ถูกค่ะคือที่หนึ่งในใจคืออะไร
ไม่เพลง
แกมันเป็นเพลงธีมเพลงธีมเขาเป็น
เขาเต้นเพลงนี้ค่ะ
อ๋อ
center แล้วพี่เป็นต่อเป็น center ค่ะ จะดูรายการจริงป่ะ
แหม
อ๋อ
เนี่ย
แหมทำมาเป็นว่าคนอื่น แหม
ขอโทษค่ะ
พี่ตี้อย่าว่าเพื่อนกันนะ พี่ตี้อย่ามาว่าเพื่อนกันนะ
ไลฟ์นี้มีแต่คุณหมอคุณพยาบาลเนาะ
แกมันชื่อนี่มันไม่ใช่ลี
ทำไมอ่ะฉีดยา
ฉีดยากันเก่ง
มันไม่ใช่
ไม่แต่ผมพูดจริงผมบอกน้องภูด้วย
สู้
ผมบอกน้องภูถ้าน้องภูจำได้ไปถามน้องภูเลยผมบอกว่าพี่เป็นต่อหล่อมาก
แกรู้ยังว่าค่ายลีดาไม่ใช่ศิลปินนะผลิตพยาบาลกับบุรุษพยาบาล
นะ จริง เข้าไลฟ์มานึกว่านู้นสถานีกลางบางซื่อ
อืม ฉันโดนฉีดแล้วฉันก็โดนหยุมอ่ะตอนเนี้ย
อุ้ย วัคซีนนะ
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวมานะแบตเหลือหนึ่งขอโทษค่ะ
โอ้โหแล้วปิ่นออกคนเดียวก็คือต้องออกหมดทั้งโลก
เอาเกลแล้ว
เออจริงด้วยจริงด้วยมันจะปิดแน่
เลยนะ
โทษนะ
เลย
แกเปิดไลฟ์ไงแกลืมหมอ
ตายแล้ว มันจะดับลงไปแล้วนะถ้าเกิดว่าหายไปอ่ะทุกคนก็รู้นะทุกคนนะทุกคนเปิดใหม่อ่ะ
อย่าค่ะ
ขอโทษ พูดจริงพูดจริงพูดจริง
ฉันเชื่อใครได้บ้างอ่ะเนี่ย
คนนี้เขาอย่างนี้ตลอด
สี่คน
ผมอยากสีผมเดียวกับพี่เป็นต่อ มันแบบ
อืมทักหัวไหมพี่ตี้
เดียวแม่
ทำเลย ทำสีน้ำเงินจะได้สีนี้
แต่ว่าผมมันไม่ไหวแล้วมันจะขาดแล้ว
โอ
อ๋อ